คนที่ใช้งานมือถือ OPPO เนี่ยจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่า OPPO เนี่ยมีแอปพลิเคชัน myoppo เป็นระบบสมาชิกสะสมคะแนนนะครับ และเมื่อสะสมคะแนนสมาชิกจนถึงระดับสูงสุดเนี่ยเราจะได้รับสิทธิ์ในการซ่อมหน้าจอเปลี่ยนหน้าจอแตกฟรีหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าอาการเสียหน้าจออื่นๆ ที่ต้องเปลี่ยนหน้าจอเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ไปเปลี่ยนหน้าจอฟรีนั่นเองนะครับด้วยความที่มือถือ OPPO เนี่ยมีแอป myoppo สำหรับสะสมคะแนนเปลี่ยนหน้าจอฟรีแบบนี้นะครับ ก็เกิดการซื้อขายสิทธิ์ในการเปลี่ยนหน้าจอฟรีกันนั่นเองนะครับ อย่างในสมัยก่อนที่ผมเห็นในกลุ่ม Facebook ต่างๆเนี่ยประกาศขายสิทธิ์กันตอนแรกๆเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ แต่ในล่าสุดปัจจุบันนี้ผมเห็นประกาศขายสิทธิ์กันประมาณหลักร้อยนะครับ เจ็ดร้อย แปดร้อย ก็มีนะครับ ถูกมากๆ ซึ่งพอไปเปรียบเทียบกับราคาหน้าจอที่เราต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์เอง ราคาเต็มเนี่ยหลัก สองพัน สามพัน นะครับ ราคามันค่อนข้างต่างกันมากนั่นเอง จึงเป็นเหตุผลให้การซื้อขายสิทธิ์ประกันหน้าจอแตกตรงนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆเลยนั่นเองนะครับ และพอมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะสงสัยกันนะครับว่ามาซื้อขายสิทธิ์กันยังไงนะครับนายตึงหนึ่งขออธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ในมือถือ OPPO ของเราเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชัน myoppo ให้สะสมคะแนนเพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ อย่างที่บอกกันไปแล้วนะครับซึ่งในแอปพลิเคชัน myoppo เนี่ยพอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีเมนูฉันที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับ ให้เราลองเข้าไปที่เมนูนี้นะครับในส่วนขั้นตอนนี้เนี่ยพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นการลงชื่อเข้าใช้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้แหละครับเราสามารถเอาชื่อบัญชีของคนอื่นที่ขายสิทธิ์ให้เราเนี่ยเอามาล็อกอินในแอปพลิเคชันนี้นะครับ และพอเราเอา user บัญชีที่เขาขายสิทธิ์ประกันหน้าจอแตกมาลงชื่อเข้าใช้ใน myoppo ในมือถือของเราเนี่ยเราก็สามารถเปิดรับสิทธิ์ประกันหน้าจอแตกนั้นได้นั่นเองนะครับ แล้วไปใช้สิทธิ์นั้นที่ศูนย์บริการนั่นเองเพราะฉะนั้นเข้าใจง่ายๆการซื้อสิทธิ์การเปลี่ยนประกันหน้าจอแตกเนี่ยคือซื้อ user บัญชีของเขามาล็อกอินในเครื่องของเรานะครับ แล้วเอาสิทธิ์ที่มีอยู่ในบัญชีนั้นเนี่ยไปใช้เปลี่ยนหน้าจอฟรีที่ศูนย์บริการได้เลยนั่นเองประมาณนั้นนะครับ และนี่จึงเป็นช่องทางให้คนที่มีสิทธิ์ประกันหน้าจอแตกนะครับเอามาโพสต์ขายกันนั่นเอง แต่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ให้พวกมิจฉาชีพนะครับมาโพสต์หลอกเราว่าขายสิทธิ์หน้าจอแตกเหมือนกันนะครับ อย่างที่แอดมินกลุ่ม OPPO ต่างๆออกมาเตือนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีมิจฉาชีพนะครับออกมาโพสต์หลอกขายสิทธิ์ประกันหน้าจอแตกในกลุ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆจะให้ระวังกันเนี่ยก็คงทำได้ยากเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะเชื่อใจแน่ๆนะครับก็คือให้คนขายเนี่ยเอา user ให้เรามาล็อกอินในเครื่องก่อนนะครับเอาไปใช้สิทธิ์ก่อนแล้วค่อยจ่ายตังอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วถ้าคนซื้อเขาเอาสิทธิ์นั้นไปใช้แล้ว แล้วเขาไม่จ่ายตังค์ล่ะทำยังไงนะครับ หรือว่าคนซื้อจ่ายตังค์ไปแล้ว คนขายไม่ส่งสิทธิ์มาให้จะทำยังไงล่ะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับแต่จะว่าไปเรื่องเช็คเครดิตมันก็ยากนะครับ เพราะว่าคะแนน myoppo เนี่ยมันไม่ได้สะสมกันง่ายๆนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้คะแนนสำหรับรับสิทธิ์เปลี่ยนหน้าจอได้เนี่ย มันจะต้องสะสมคะแนนสูงสุดถึง สี่พัน คะแนนเลยนั่นเองนะครับ อย่างของผมเนี่ยเพิ่งซื้อมือถือ Oppo เอ สาม เอ็กซ์ มานะครับ ซื้อมา สามพัน กว่าบาทเห็นไหมครับ ได้ประมาณ ห้าร้อย คะแนนนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเกิดคำถามนะครับว่าคะแนนเหล่านี้เนี่ยเอามาจากไหนนะครับ คะแนนเหล่านี้เนี่ยมันจะได้มาตอนที่เราซื้อมือถือ OPPO นะครับ หรือว่าซื้ออุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยก็สามารถรับคะแนนตรงนี้เข้ามาได้นะครับ อย่างเช่นมือถือใหม่ของผมเนี่ย Oppo เอ สาม เอ็กซ์ ที่ผมซื้อมาประมาณ สามพัน กว่าบาทตัวนี้นะครับ ก็จะได้คะแนนมาประมาณ ห้าร้อย คะแนนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ว้าวมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเห็นในกลุ่มต่างๆ ที่คนเดิมๆโพสต์ขายสิทธิ์ประกันหน้าจอแตกได้เยอะๆเนี่ย อันนี้เนี่ยอาจหมายถึงว่าเขามีสิทธิ์ประกันหน้าจอแตกเยอะจริงๆ คือเขาซื้อมือถือเยอะสะสมคะแนนเยอะมาเรื่อยๆนะครับ หรือมองกลับกันนะครับเขาอาจจะเป็นคนที่เข้าถึงมือถือเครื่องใหม่ได้อยู่เรื่อยๆ แล้วเอาบัญชีตัวเองเข้าไปกดรับสิทธิ์ในมือถือนั่นเองนะครับ นั่นจึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมอยากออกมาเตือนนะครับ ใครที่ซื้อมือถือ OPPO ใหม่เนี่ยเข้าไปเช็คในแอปพลิเคชัน my oppo ด้วยนะครับว่ามีคะแนนให้กดรับหรือเปล่านะครับ ถ้าเครื่องของคุณเป็นเครื่องใหม่ แต่เข้าไปในแอป my oppo ไม่มีคะแนนให้กดรับ หรือว่ามีคนอื่นกดรับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างแปลกๆนะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เอามาพูดในคลิปนี้นะครับสำหรับวงการซื้อขายสิทธิ์เปลี่ยนหน้าจอฟรีในแอปพลิเคชัน My Oppo ของมือถือ Oppo นั่นเองนะครับ เอาละครับก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ